พร้อมด้วยนางเอกน้องปอย รับบทเป็นแพรวพรรณเจอกับน้องโซดา
แม่มีโซ่
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
แม่มีโซ่อะ
บอกให้หยุดพูดไงบอกให้หยุดพูด
ทำไม แม่
อ้าว ตบตีกันตั้งแต่ยังเด็ก โตก็ยังทะเลาะกันอยู่เลยครับ อ้าวเด้ เป็นเวลาเดียววันนี้คุณ
พี่ใหญ่
มาเห็นเหตุการณ์
โอ้ยหันมา
คุณยาย
อยู่เฉย
กลับมาแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้ว
แยกกันเลยแยก
หัวใจมันแปล แทบไม่อยากปล่อยไป เมื่อได้ เจอสามวัยตาหวาน ไม่ได้เจอนวลน้องอยากจะมองนานๆหัวใจ ใหญ่วัน ใหญ่ไหว
ดีใจที่เจอนะคะ
สายตาผมจ้อง มองเขม็ง
เดี๋ยว
ตาผมเล็งรูปลักษณ์ ดูคิ้วโก่ง วงพัก ดูแล้วน่ารัก ใช้ได้
อยู่เฉย
เฉยแล้วจ้ะ
เฮ้ย โอ้เรื่องแค่นี้ไม่น่าสามัคคี
เฮ้ยดึงไว้ก่อนแยกไว้เลยแยกไว้แยกไว้
มาใช้
เล็กดึงไว้
จริตมายา เป๋ มึงมันที่กาลงโบ
อย่าพูดอย่างนี้นะ
มาทำตัวเด่นเป็นนกยูงกูเสียงกลัวไม่ไหวแล้ว เอาไหมได้ไหม หนูเหนื่อยมาก
นี่ไง
ชอบว่าคนอื่นเขาอ่ะ ปุบปาก เมื่อวานเป็นนางเอกไง มาใช้จริต มายา มึงมาแค่กา ลงฟู
อยู่นี่นะ
เย็นๆไม่ต้อง
มาทำตัวเด่น
ไปว่า
นกยูงดู
เล็กดึงไว้
แล้วมีเรื่องเท่าไร อดีตก็ยิ่ง ดูแย่นี่ พ่อแม่ของแก มีชู้
เดี๋ยวเล็กดึงไว้เล็ก พันอย่าพูดจาดีๆหน่อย
บอกให้หยุดพูดเดี๋ยวนี้
ทำไมต้องพูดแบบนั้นล่ะ
มันจึงไร ที่อยู่ พ่อก็ไม่รู้ ไปไหน
เฮ้ย ฟังคำวรพิษ
ตายไหม
ทำไม สะกิด
เงียบๆเลย
ผมหน่อยถึงฉันเป็นคนพูดน้อยเรื่องนี้ไม่ค่อย
ใจเย็นๆก่อน
ยอมให้
มาสิ
อัลบิดา มารดา
ไม่กลัวหรอก
แพ้วถือว่า สูงสุดใครมายังยี ที่จุดไม่อาจจะหยุด มือได้ ถึงเธอจะสูง ฉันก็ไม่สน จะตบ เป็นคน ปากไว
ก็มาสิ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ใหญ่ครับทางพวง คุณหญิงมาริวัน
หยุดนะ
สวัสดีครับ
ยังไงฮะวรพิษแพรวพันธุ์
คุณแม่
อ้าว
ใหญ่ไหว้เลยครับคุณแม่
ตัวใหญ่ โอ้พระคุณของแม่กลับมาแล้วเหรอลูกแหม
ครับคุณแม่
อย่างนี้เป็นหนุ่มใหญ่เลยลูก
สนใจนะไป จะเรื่อง
เล็กไหว้ครับคุณแม่
ไหว้พระเถอะลูกพ่อเล็กมาถึงบ้านนานแล้วเหรอลูก
ก็มาถึงสักพักหนึ่งแล้วนะครับคุณแม่
บ้านนายเอกนะคะ
แล้วยังไงลูก
พอเล็กกับพี่ใหญ่มาถึง เห็นบ้านนะวุ่นวายตบตีอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ยนะครับคุณแม่
มาเหนื่อยๆไปลูกไปนั่งพักก่อนนะลูกนะ
ครับคุณแม่
อยากไปลูกขึ้นไปนั่งพักก่อนนะลูกนะโอ้ยไม่ได้เจอลูกชายซะนานหล่อเหลาเอาการเชียว
ครับ
เข้าไปเลย
ยังไง
พี่สาวฉันเราดีนะ
วรพิษ
โอ้ยมันเล็กเลยก่อนนะลูก
ไม่เบื่อหน่ายบ้างหรือยังไงฮะ ป้าสอนยังไม่เคยจำเดี๋ยวป้าไปเอากระตังก่อน
ไหว้พระ
รอก่อน
กลัวไม่ต้องขอบคุณนะคะ
เรียกใครครับ โอ้พิษ